สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ลูกค้าเอา GPX หนึ่งร้อยห้าสิบ โดรนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยที่ร้าน WUT-STUNT นะครับ ติดเป็นตัว สตาร์ทผ่านมือถือนะครับ มีแอปผ่านมือถือนะครับ อันนี้รีวิวตัวแอปผ่านมือถือก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างแอปนะครับ กดล็อก กดปลดล็อก กดสตาร์ทนะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ แช่นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ แช่ครั้งที่สอง รถสตาร์ทนะครับ เวลาจะดับก็กดตัวปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดล็อก กดปลดล็อก อ่า อันนี้เป็นมือถือ แล้วก็ส่วนเมนูข้างในนี้ ตัวนี้ก็คือ auto lock นะครับ ก็คือเวลาเดินออกจากนอกรถไป มันจะล็อกอัตโนมัติ และเวลาเดินเข้ามาที่ตัวรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเขย่าหนึ่งครั้งล็อก เขย่าอีกครั้งหนึ่งปลดล็อกนะครับ แต่สองตัวนี้ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ในเวลาเราขับรถนะครับ เพราะว่าบางทีบลูทูธมันหลุด มันจะทำให้รถดับทันทีนะครับ เวลาเราวิ่งอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน password นะครับ ตัวนี้เป็นการหาบลูทูธของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้รหัสไปกับลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนรหัสก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วต้องจำรหัสให้ได้ ถ้าจำรหัสไม่ได้ก็คือต้องทิ้งเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ ส่วน รีโมทนะครับ ก็ใช้ได้ปกติเหมือนกันนะครับ ล็อก กดล็อก ค้นหารถ กดล็อก สตาร์ท ก็เหมือนกันนะครับ กดดับนะครับ ล็อกแบบปิดเสียงก็กดแช่นะครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เวลากระพริบก็ กดล็อก กดล็อกครั้งแรกจะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้คือล็อกแบบอัตโนมัติ ถ้ามีคนใช้กุญแจผีมาแทงเบ้ากุญแจนะครับ ปิดสวิตช์ on สตาร์ทรถเรานะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ตัดระบบทันทีนะครับ จนกว่าเราจะมากดปลดล็อกที่ตัวรีโมท รถถึงจะสามารถสตาร์ทได้นะครับ เราสตาร์ทที่กุญแจยังสามารถสั่งดับที่ตัวรีโมทได้นะครับ กดปลดล็อกนะครับ รถก็ดับนะครับ อันนี้ก็เป็นการขโมยระบบตัดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีเราถูกชิงรถนะครับ มีโจร ชิงรถเราแล้ว หรือว่าเราไปซื้อของซื้ออะไร มีรถประกบ แล้วก็ถีบรถเราล้มนะครับ แล้วก็ขี่รถเราไปนะ เรากดตัวแรกนี่ตามหลังได้นะครับ หนึ่งครั้ง รถจะดับทันทีนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่สามารถไฟจะติดจะดับจะติดจะดับอย่างนี้ครับ ไม่สามารถสตาร์ทต่อได้นะครับ สตาร์ทไงก็ไม่ติดนะครับ อ่า ติดก็ดับ ติดก็ดับนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ จนกว่าจะปลดล็อกนะครับ ทุกอย่างถึงจะกลับมาไฟจะไม่กระพริบ จะไม่ กระพริบตอบนะครับ ก็จะปกติแล้วก็สามารถใช้สตาร์ทได้ปกตินะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับ เราถึงกดตัวปลดล็อกนะครับ รถถึงจะ กลับมาเมนูปกตินะครับ โอเค ขอบคุณครับ